ก็ ใกล้ออกพรรษาแล้วเนาะ เหลืออีก ก็อาทิตย์เดียว ออกพรรษาแล้ว3 เดือนก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว นะ แต่ถ้าคนที่มีความกลุ้มอกกลุ้มใจนี่3 เดือนนี่โอ้โหนานมาก แต่ถ้าผู้ที่มีความสุขรู้สึกแป๊บเดียวจะผ่านแล้วนะ มันมีช่วงต้นพรรษาเนาะช่วงที่มีการแสดงธรรม เพราะว่าในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยก็จะมีพระเนาะได้ ผลัดเปลี่ยนกันแสดงธรรมแต่ละวันแต่ละวันนะ หลวงพ่อก็เป็นวันพฤหัส นะวันนี้ก็วันพฤหัสก็ได้มีโอกาส ได้มาพูดคุยธรรมะอีกครั้งหนึ่ง แล้วในพรรษานี้น่าจะเป็น ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเนาะเพราะว่าครั้งหน้าก็จะเป็น พระที่บวชใหม่ได้มีโอกาสได้ แสดงธรรมหรือว่าพูดคุยธรรมะให้พวกเราได้ฟังกันนะ ทีนี้ตอน กันแรกในพรรษาหลวงพ่อก็ได้บอกว่าพรรษานี้ทั้งพรรษา หลวงพ่อก็จะเอา ก็เรียกว่าเป็นธรรมะที่มาแสดงเนี่ย จะเน้นในเรื่องของการ ดับทุกข์หรือว่าพ้นทุกข์ นะ เพราะอันนี้มันเป็นหัวใจสำคัญที่เราเรียนนะเราปฏิบัติธรรมเนี่ย โดยแท้จริงแล้วนั่นแหละก็คือเพื่อที่จะปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์เพื่อพ้นทุกข์ นะ แล้วก็เอาหลักธรรมที่เป็นแก่นๆที่พระพุทธเจ้าได้แสดงเอาไว้ นะอย่างเมื่อกี้นี่ที่พระอาจารย์สุรินทร์นำสวดเนาะไอ้บทพิจารณาสังขาร อันเนี้ยก็พูดถึงเป็นสัจจะความจริง ว่าสังขารเนี่ย สังขารก็คือตัวเรานี่แหละนะตัวเราทั้งตัว ซึ่งประกอบด้วย รูปธรรมนามธรรมหรือว่า กายกับจิต เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นสังขาร แล้วก็ได้แสดงชัดเจนเลยว่าสังขารเนี่ย มันมีลักษณะคือความไม่เที่ยง นะแล้วก็สังขารมีลักษณะคือเป็นทุกข์ แล้วลักษณะของสังขารคือเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ลักษณะสามอย่างเนี่ยคือเป็น ถ้าผู้ใดเห็นลักษณะสามอย่างเนี่ยแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยถือว่า เกิดปัญญาเนาะ เมื่อเกิดปัญญาเนี่ยเมื่อเข้าใจถูกว่าเนาะมันมีแต่สังขาร มันไม่ใช่เรามันไม่เป็นเรา อันนี้คือเรื่องของปัญญา ถ้าเข้าใจอย่างสุดซึ้งจริงๆนั่นเท่ากับว่า เราไม่ได้เกิดมา เพราะที่เกิดมาคือสังขารมันเกิด แล้วสังขารนี้แก่เจ็บตายไป แล้วก็นั่นแหละคือมันไม่ใช่เรา เมื่อเข้าใจแจ่มแจ้งว่ามันไม่ใช่เราเนี่ยลองโยมลองพิจารณาดูแล้วกันนะ พิจารณาให้ดีเนี่ย เท่ากับว่าเราไม่เกิดมาเราไม่ได้เกิดมา เห็นภาพไหมเมื่อเราไม่เกิดมาเราจะเป็นทุกข์ได้ไหม ไม่ได้เราจะแก่ได้ไหม ไม่ได้เราจะเจ็บไม่ได้เราจะตายไม่ได้ เพราะที่เกิดแก่เจ็บตาย มันก็ลงอยู่ในสังขารทั้งหมด นะเพราะนั้นหลวงพ่อก็เน้นตรงนี้เกือบทุกกันเลยนะเกือบทุกกันเลยทีนี้มากันนี้ก็บังเอิญมา พอดีก็มีคอร์สด้วยเนาะ ก็ถือโอกาสพูดให้กับผู้ที่ เข้าคอร์สเนี่ยได้ฟัง เพราะบางท่านเนี่ยเข้าใจว่าก็ปฏิบัติมานานแล้วเหมือนกัน นะบางท่านก็อาจจะใหม่ๆก็อาจจะไม่ค่อยรู้อะไร แต่การที่ได้ยินได้ฟังนี่แหละมันจะเกิด ความรู้ขึ้นมาเรียกว่าเป็นความรู้ใหม่ ที่อาจจะเรียกว่าไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน นะเพราะนั้นก็เลยมาพูดซ้ำย้ำ มาอีกครั้งหนึ่งนะ ก็เอาเป็นว่าเริ่มต้นจากปัจจุบัน ขณะนี้ เดี๋ยวนี้ ขณะนี้เลยนะ มองพร้อมกันเลยว่าตอนนี้รู้เลยว่าสังขารมีอยู่ ก็คือตัวเองมีอยู่เนี่ยที่กำลังนั่งฟังอยู่ นี่สังขารทั้งหมด ก่อนนี้เราไม่เข้าใจในเรื่องสังขาร เราเข้าใจผิดมาตั้งชาติแรกที่เกิดเลยเข้าใจว่าเป็นเรา เรามานั่งฟังธรรม เรามาวัดป่าสุกโตเรามาเพื่อปฏิบัติธรรม แต่ถ้าเข้าใจถูกมันเป็นยังไงความเป็นเราหายไปไหม ถ้าเข้าใจถูกว่าเอาทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรานี่มันเป็นสังขารนี่ ความเป็นเราก็หายไปในขณะ ที่กำลังฟังและเข้าใจ เพราะเรามันไม่มีอยู่จริงที่มีอยู่ก็มีแต่สังขาร ที่นั่งอยู่นี่ไงที่นั่งอยู่นี่แหละเอานี่น้อมเข้ามาใส่ตัวแล้ว เป็นการพูดชี้บอก ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ว่าที่นั่งอยู่ในขณะนี้ปัจจุบันนี้นะ แล้วระหว่างที่นั่งอยู่ก็มีอะไรอ่ะ มีเนาะมี ระบบการทำงานของสังขารก็มีความปรุงแต่ง มีความคิดมีความนึก มีอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตในใจ นะ นี่เหล่านี้ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้มันก็คือสังขาร นะ เพราะนั้นสังขารเนี่ยมันก็จะ มีอยู่ตลอดเวลาแต่ลักษณะมีอยู่ก็คือ มีแล้วก็หมดไป หมดเร็วด้วยนะไม่ใช่ว่าหมดช้าเพียงแต่ว่าบางทีไม่เห็นความหมดไป หมายความว่าอาการบางอย่างเนี่ย นะมันเกิดขึ้น แล้วก็ดับอย่างเร็ว บางครั้งก็อาจจะเห็นได้ แต่บางครั้งอาจจะไม่เห็น แต่ไม่เป็นไรเอา เมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยก็ให้รวมๆเลยไม่ว่าจะดับหรือไม่ดับ มันก็คือสังขารอยู่ดี นะ แต่ถ้าการที่ได้เห็นความดับเนี่ยตรงนี้มันจะเกิดความฉลาดอีกแบบหนึ่งก็คือ จะเข้าใจขึ้น ได้ว่า เฮ้ยแต่ละอย่างนะมันเกิดแป๊บเดียวดับเลย เนาะ ลองแบบนี้ยกตัวอย่าง ขณะนี้เนี่ยนะเสียงเนี่ยกระทบหู เกิดการได้ยินขึ้นมา การรับรู้เสียงเนี่ยการได้ยินเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวิญญาณ วิญญาณขันธ์ เป็นวิญญาณทางหู นะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในขันธ์ห้าลองดูความดับไปของวิญญาณมันเร็วไหม เสียง ที่หลวงพ่อพูดมาครั้งหนึ่ง มันก็เกิดเสียงแล้วก็ได้ยินครั้งหนึ่ง พอหลวงพ่อหยุดพูด การเสียงก็ดับไปการได้ยินก็ดับไป เห็นไหมการรับรู้ทางหูเรียกว่าวิญญาณเนี่ย มันเกิดเร็วแล้วก็ดับเร็ว แล้วเสียงเนี่ยมันไม่ใช่มีเสียงเดียวแต่เสียงหลวงพ่อ เสียงอะไรเสียงจักจั่นหรือเสียงจิ้งหรีดเนี่ย ได้ยินไหม เสียงวึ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 งเนี่ย พวกนี้ก็เป็นเสียงก็เกิดการรับรู้ทางหูก็เกิดวิญญาณทางหูขึ้นมา มันก็ดับ มันดับ รับรู้จากสิ่งนี้ไปรู้สิ่งนู้นรู้สิ่งนู้นเสร็จแล้วก็ดับไปรับรู้สิ่งนู้นมันเกิดดับเร็วมากเลย เกิดดับเร็วมาก แล้วที่หลงเมื่อก่อนนะก่อนฟังธรรมเนาะ ก่อนได้มา รับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าคำชี้บอกของพระพุทธเจ้า ใครๆก็หลงทั้งหมดบอกว่าเราเป็นผู้ได้ยินเสียง เรา 100% เราเป็นผู้ได้ยินเสียงแต่มาถ้าพิจารณาให้ดี โดยแยบคาย ก็จะพบว่าการได้ยินมีอยู่จริง แต่การได้ยินอันนั้นเป็นเรื่องของ วิญญาณขันธ์ซึ่งรับรู้ทางหู เกิดแล้วก็ดับไป เห็นไหม การได้ยินนี้ก็จึงไม่ใช่เราเป็นผู้ได้ยิน มีแต่ได้ยิน เมื่อวานพอดีตอนเย็นเนาะก็ได้คุยกันเรื่องนี้ไปบ้างแล้วเรื่องอายตนะ ก็ให้ชี้ถึงเรื่องของ ก็ได้นำแสดงเรื่องของวิญญาณขันธ์ ว่าการรับรู้ทางหูก็ดีรับรู้ทางตาเรื่องของการเห็นก็ดี รับรู้ทางจมูกคือรู้กลิ่นก็ดี นะรับรู้ทางกายกระทบสัมผัส ก็ดีรับรู้ทางใจก็ดีพวกนี้วิญญาณเกิดทั้งนั้นคือวิญญาณขันธ์เกิด ทั้งนั้นแล้วก็ดับเร็ว แล้วก็ชี้ให้เห็นจนกระทั่งพวกเราหลายคนก็ลงแก่ใจระดับหนึ่งว่า เออเนาะมันได้ยินของมันเองมันเห็นของมันเองมันรู้กลิ่นเมื่อวานนี้เช็คกันหมดแล้วดมกลิ่นก็ดีสัมผัสทางลิ้นก็ดีเนาะวิญญาณเกิดทุกอย่าง แล้วก็ชี้ให้เห็นว่ามันเกิดแล้วก็หมดไปดับไป พวกเราก็หลายคนก็เข้าใจเพิ่มขึ้น ก็เรียกว่าได้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ย ก็เลยชี้ว่าเนี่ยจริงๆเนาะพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่ท่านสอนธรรมมีตั้งหลายสูตรมีตั้งหลายหมวด ไม่ว่าจะสอนเรื่องอายตนะเนาะไม่ว่าจะสอนเรื่องขันธ์ห้า ไม่ว่าจะสอนเรื่องธาตุ ตรงเนี้ยคือท่านต้องการที่จะ ให้เกิดปัญญาเนาะคือเข้าใจว่า อายตนะก็ดีก็ไม่มีเราในอายตนะ ขันธ์ห้าก็ดีไม่มีเราในขันธ์ห้า ธาตุก็ดีไม่มีเราในธาตุ รวมแล้วก็คือมีแต่สิ่งเหล่านั้นแต่สิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่เรามันไม่เป็นเรา ก็โดยสรุปก็คือมันไม่มีเราเลย นะ ทีนี้หลวงพ่อก็บอกว่าเนี่ยไอ้การพ้นทุกข์ที่แท้จริงนี่นะมันพ้นทุกข์ได้เพราะปัญญา คือปัญญาเห็นตามความจริงว่า ทุกสรรพสิ่งไม่มีเราในสิ่งนั้นเลย เมื่อไม่มีเรา แล้วใครจะทุกข์ โยมว่ามีผู้ทุกข์ไหมถ้าไม่มีเรา ไม่มีผู้ทุกข์ อย่าว่ามีผู้ทุกข์เลยผู้เกิดยังไม่มีเลย ผู้แก่ก็ยังไม่มี ผู้เจ็บผู้ตายก็ยังไม่มี ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าเข้าถึงความไม่มี สิ่งใดมีมีทั้งหมดสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดไม่มี มันไม่มีคือมันไม่เกิดมันไม่ปรากฏนั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ เพราะนั้นถ้าเราเข้าใจตรงกันว่าที่สุดแห่งทุกข์คือเข้าใจถูกว่า ไม่มีเราหรือไม่เป็นเรานั่นแหละ มันก็พ้นทุกข์ได้ออกจากทุกข์ได้ ทีนี้อันนี้มันเป็นคำบอกเนาะเป็นคำชี้ที่หลวงพ่อได้นำมาพูดนำมาแสดง แล้ววิธีล่ะ วิธีที่จะออกจากทุกข์เนี่ยทำยังไง ก็หลักสติปัฏฐาน สติปัฏฐานนะสติปัฏฐาน4พวกเราก็คงรู้จักแล้วแหละเนาะ ผู้ที่ไม่รู้จักก็พูดย่อนิดนึง ที่ตั้งของสติมี4ฐานคือฐานกายนะ มีฐานเวทนาฐานจิตแล้วก็ฐานธรรม รายละเอียดอันนี้มันเป็นภาคทฤษฎีเนาะต้องไปศึกษาจากการอ่านจากการอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าพูดโดยย่อๆก็คือเนี่ยตอนเนี้ย ตัวเราที่นั่งอยู่เนี่ยตัวเนี่ยที่นั่งอยู่มันมีครบ4ฐาน กายก็มีอยู่ เวทนาก็คือความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ อย่างนี้ก็มีอยู่ฐานจิตนะจิตคิดจิตนึกหรือว่าเป็นอาการทางจิต โทสะโลภะโมหะอะไรต่างๆก็มีอยู่ แล้วก็หมวดธรรมก็คือทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือเป็นธรรมะนั่นแหละ แล้วก็มันก็แสดงให้เห็นถึง ความเสื่อมไปความเกิดขึ้นความเสื่อมไปความหมดไปความดับไป เพราะนั้นที่ตั้งของสติก็มีครบอยู่ในตัวเรา วิธีปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ก็คือมีสติรู้สึกตัว รู้ตัว นะตรงนี้สำคัญ ถ้าเราปฏิบัติธรรมนะถ้าเราไม่รู้หลัก ที่เอาแต่ก็เรียกว่าเนาะทำบุญให้ทานไอ้นั้นมันก็ดีนะมันดีอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าไม่รู้จักเรื่องของความรู้สึกตัวเท่ากับว่า นานเท่าไหร่ก็ไม่อาจจะพ้นทุกข์ได้เพราะว่าการให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเนาะมันไม่ได้เป็นเรื่องของปัญญามันเป็นเรื่องของพื้นฐาน เป็นเรื่องพื้นฐานที่จะทำให้จิตเนี่ยมีความ ก็เรียกว่าจิตมันไม่วุ่นวายเนาะมันมีความสงบมันเป็นสมาธิได้เร็วถ้าเรามีศีลมีอะไรเนี่ย นะแต่ส่วนใหญ่หลวงพ่อไม่ค่อยได้พูดตรงนั้นเพราะเห็นว่า ผู้พูดเยอะพูดเยอะแล้วหลวงพ่อก็พูดในเน้นเรื่องของความรู้สึกตัวคือรู้ตัว เมื่อรู้ตัว ลองดูนะตัวเนี่ยเป็นที่ตั้งของสติ เมื่อรู้ตัว ตัวเนี่ยเป็นอารมณ์เป็นสิ่งถูกรู้ แต่รู้เนี่ยเป็นความระลึกได้เป็นความรู้เป็นรู้ รู้เนี้ยมันไม่ใช่ตำรารู้นี้มันไม่ใช่ความจำ แต่มันเป็นการรู้ที่มันรู้ขึ้นมาเอง โดยมีเหตุปัจจัยให้รู้มันก็รู้ เมื่อแยกได้ระหว่างตัวกับรู้แล้วเนี่ยก็จะพบว่ามันเป็นสภาพธรรมะคนละอย่างกัน ตัวเนี่ยมันไม่รู้อะไร นะตัวเนี่ยมันไม่รู้อะไรมันแค่เป็นสิ่งถูกรู้แต่รู้เนี่ยมันรู้ได้ ว่าตัวเคลื่อนไหวมันก็รู้ตัวหยุดนิ่งมันก็รู้ตัวคิดมันก็รู้ตัวเวลามันนึกก็รู้ เวลามีอารมณ์ต่างๆเนี่ยไอ้พวกเนี้ยอารมณ์ต่างๆมันก็ไม่รู้อะไรแต่มีตัวสติเป็นตัวระลึกรู้ก็คือรู้ขึ้นมาว่าอ๋อมันมีสิ่งนั้นสิ่งนั้น รวมแล้วทั้งตัว ตัวเราทั้งตัวมันไม่รู้อะไรเลย ดูดีๆนะตัวเราเนี่ยมันไม่รู้อะไรเลยแต่มันเป็นสิ่งถูกรู้ เมื่อ ถ้าพิจารณาให้ดีก็จะเข้าใจเลยว่าเอาเมื่อตัวเป็นสิ่งถูกรู้แต่รู้มันไม่ใช่ตัวรู้เนี่ยแสดงว่าเป็นภาวะที่ วิมุตติที่หลุดแล้วพ้นแล้วจากตัว นึกออกไหม อย่างบางทีมีตัวแต่ไม่รู้ก็มีบางทีมีตัวแล้วรู้ ตรงนี้ชี้ให้เห็นชัดว่า ตัวกับรู้เนี่ยเป็นคนละสภาวะ แล้วรู้เนี่ยลองพิจารณาให้ดีนะรู้เนี่ยเดินได้ไหม ลองตอบในใจก็ได้ ภาวะของการรู้เนี่ยมันเดินได้ไหม เดินไม่ได้เพราะที่เดินมันไม่ใช่รู้นี่เดินก็คือเป็นตัวใช่ไหมเป็นกายเนี่ย กายมันเดินแต่รู้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวเดินรู้เนี่ยมันเป็นตัวรู้ เวลานั่งนอนอย่างเงี้ย ไอ้ตัวนั่งตัวนอนมันรู้ตัวเองได้ไหม ตอบในใจนะเพื่อจะได้ตื่นด้วยบางทีถ้าเราไม่คิด คือไม่เขาเรียกว่าไม่ตื่นรู้เนาะนั่งเฉยนั่งนิ่งเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่ามันเป็น คือจิตมันไม่ตื่นเพราะว่าไปเสพกับความสุขไปเสพกับความสบายอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้กระตุ้นให้มัน ช่วยตอบคำถามในใจก็ดี จะได้ตื่นขึ้นมา เอาตัวที่เดินทั้งตัวตัวเนี้ยไม่รู้อะไร แต่ไอ้ที่รู้เนี่ยคือตัวสติ มันเป็นอีกตัวหนึ่งที่มารู้ตัวเดิน ตัวนั่งมันก็ไม่รู้อะไรแต่ตัวสติ ต่างหากที่มาตัวระลึกรู้คือรู้ขึ้นมา เพราะนั้นเดินยืนนั่งนอนเนี่ยไอเนี้ยไม่รู้อะไร นะ แต่ตัวรู้คือมันรู้ได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เวลาหลงอ่ะเห็นไหมตัวยังเดินอยู่เลย เวลาหลงเนาะเวลาไม่รู้ตัวตัวยังเดินอยู่เลยยังนั่งอยู่เลยแต่ไม่รู้ตัว ตรงนี้ก็ชี้ได้ชัดเลยว่า ตัวกับไอ้ตัวรู้มันคนละตัวกัน ทีนี้เรามามองกันแบบ รวมๆเนาะ ตัวทั้งตัว มันก็เป็นสังขารที่ปรุงแต่ง มีความทุกข์มีความสุขมีอะไรได้หมดเลย แต่ ตัวรู้อ่ะ มันอีกตัวหนึ่งที่มารู้ ต่อด้วยมาเห็นด้วยกันมารู้มาเห็น มาเห็นตัวเนี้ย เมื่อมันแยกได้แยกเป็นเนาะด้วยสติปัญญาก็จะทำให้เข้าใจเรื่องความหลุดพ้นได้เลยว่า อ๋อหลุดพ้นเนี่ยคือแค่รู้ตัว รู้ตัวมันก็จะพ้นจากตัว ไหนนะเห็นหน้าขึ้นดูหน่อยที่ไม่รู้หลับกันเปล่า <laughs> เนาะนี่ธรรมะเพื่อออกจากทุกข์เพื่อความพ้นทุกข์นะ กำลังชี้บอกของดีให้เห็น แล้วพ้นทุกข์มันก็พ้นทุกข์ได้เดี๋ยวนี้เลยนะถ้ารู้ตัวเดี๋ยวนี้คือพ้นทุกข์เดี๋ยวนี้ เนาะถ้าลืมตัวไม่รู้ตัวมันก็เข้าไปอยู่ในทุกข์ เข้าไปอยู่ในทุกข์ ไปเป็นทุกข์เลย แต่ถ้ารู้ตัว มันออกมารู้ มันไม่เข้าไปเป็นตัว มันหลุดพ้น เพราะนั้นเนี่ยธรรมะเนาะมันเป็นเรื่องของการหลุดพ้นเป็นเรื่องของการออกจากทุกข์ ถ้า ปฏิบัติแล้วพิจารณาตามแล้วเห็นได้อย่างนี้ก็จะเข้าใจได้เลยว่าอ๋อพ้นทุกข์คือแบบนี้นี่ พ้นทุกข์ก็คือรู้ทุกข์คือเห็นทุกข์ แล้วมันก็ไม่เข้าไปเป็นเขาเรียกว่ามันหลุด นี่นะถ้าอุปมาเหมือนกับเข้าพรรษาออกพรรษาเนาะ เข้าพรรษาตอนนี้คือมันเข้ามาอยู่ในพรรษา เข้ามาอยู่ในพรรษา พอออกพรรษาหมายความว่ามันพ้นไปจาก การที่เข้าไปอยู่แล้วพ้นออกมา ก็เรียกว่ามันพ้นพรรษาออกจากพรรษานี่ถ้าอุปมามันคล้ายๆกันแบบนี้ คำว่า เข้าไปอยู่ณข้างในกับออกมา เห็นข้างนอก โยมลองดูศาลานี่นะนี่ศาลา ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในศาลา ไม่สามารถเห็นศาลาทั้งหลังได้ เพราะว่ามันเข้ามาอยู่ในศาลา ถ้าจะให้เห็นศาลาทั้งหลังต้องทำไงโยมว่า ทำไงอะ ถ้าให้เห็นศาลาทั้งหลังทำยังไงดี ออกไปจากศาลาเลยไปยืนดูห่างๆก็จะสามารถเห็นศาลาทั้งหลังได้ เห็นหมดเลย เพราะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเวลาเราปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าเข้าไปจมไปแช่อยู่ข้างในอะนะ ไม่ออกมาดู นะมันก็จะไม่เห็นตัวเอง มันเข้าไปแช่นิ่งอยู่ข้างในมันเห็นตัวเองไม่ได้เพราะมันเข้าไปแช่ เพราะนั้นเนี่ย ให้ออกมาดูออกมาดูตัวเอง ออกมาดูตัวเองก็จะเห็นว่าตัวเองอ๋อก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง เป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง เห็นอย่างชัดแจ้งเลย ตรงนี้นะเมื่อก่อนนะไม่เข้าใจมันจะออกมาเห็นตัวเองได้ยังไง จะทำยังไงถึงจะออกมาเห็นตัวเองได้มันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยอ่ะ ทีนี้มันก็ต้องใช้เครื่องมือประกอบ นะต้องมีอะไรล่ะเขาเรียกว่า ต้องมีองค์ประกอบอื่นๆที่จะทำให้เห็นตัวเองได้ ลองทำร่วมกันก็ได้เนาะตอนนี้เนาะอ้าวอันนี้ถือว่าเป็นโจทย์เป็นแบบฝึกหัด ถ้าทำเป็นตอนนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ทำเป็น นะ ตอนเนี้ย เรานั่งอยู่นะเห็นไหม มีเพื่อนเรานั่งกันตั้งหลายคนตรงนี้ก็รู้ได้นะมีเพื่อนเราก็นั่งอยู่หลายคน ข้างซ้ายก็มีเพื่อนเราข้างขวาก็มีเพื่อนเรา ข้างหลังก็มีเพื่อนเราข้างหน้าก็มีเพื่อนเรา แล้วก็มีเราอยู่คนหนึ่งนั่งอยู่ ท่ามกลางของ เพื่อนๆไอ้ตรงที่รู้เพื่อนน่ะรู้ว่ามีเพื่อนแล้วก็รู้เราอ่ะ เห็นไหมมันเกิดภาวะของการรู้ขึ้นมา ว่ารู้เนี่ยเห็นไหมมันจะรู้เพื่อนได้รู้เราได้ รู้เนี่ยมันจึงเป็นออกมาดูเราแล้วตอนนี้เห็นเราว่าเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในท่ามกลางหลายๆคน รู้เนี่ยก็จะหลุดออกมาจากตัวเราได้ เมื่อออกมาได้ก็จะเข้าใจเลยว่าอ๋อ เมื่อก่อนไม่เคยเห็นแบบนี้เลยไม่เคยรู้แบบนี้เลยบัดนี้โธ่ไอ้รู้ตัวเองก็คือรู้แบบนี้แหละ รู้ภายนอกบ้างรู้ภายในบ้าง ภายนอกก็คือตัวคนอื่น อันนี้ก็รู้ไปแล้ว แต่ตอนแรกอ่ะ เข้าใจว่าเราเป็นผู้รู้ แต่ถ้าพอมารู้เรา ตัวเราก็เป็นสิ่งถูกรู้ รู้อันนั้นก็เลยหลุดออกมาจากตัวเราได้แล้ว ก็เลยจะรู้เรา จะเห็นเรา เมื่อทำเป็นแบบนี้ชีวิตประจำวันก็สามารถที่จะ ต่อยอดได้เพราะชีวิตประจำวันเนี่ยมันรู้ทั้งข้างนอกอยู่แล้ว คือตาไปมองเห็นสิ่งนู้นสิ่งนี้มากมาย แล้วก็ทวนกลับมารู้ตัวเองก็จะเห็นว่าเอ้าตัวเองก็มีอยู่ก็เป็นสิ่งถูกรู้ รวมแล้วสิ่งที่อยู่ภายนอกก็เป็นสิ่งถูกรู้ ตัวเราก็เป็นสิ่งถูกรู้เห็นไหมรู้เนี่ยก็จึงเป็นหลุดออกมาจากสิ่งถูกรู้แล้วเป็นความพ้นแล้ว อันนี้ก็เป็น จากประสบการณ์ที่ได้ศึกษามาก็ทำให้เข้าใจเรื่องรู้โดยวิธีนี้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ที่มาทดลองใช้แล้วปรากฏว่า ฝึกแบบนี้มันก็ได้นี่รู้ภายนอกบ้างรู้ภายในบ้างรู้ทั้งภายนอกรู้ทั้งภายใน ก็จะสามารถที่จะเข้าใจเรื่องรู้ขึ้นมาว่าอ๋อรู้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นภายนอกไม่ใช่เป็นสิ่งที่ภายในเพราะมันเป็นรู้ไง ภายนอกภายในเป็นสิ่งถูกรู้แต่รู้เนี่ยไม่ได้เป็นภายนอกและไม่ได้เป็นภายใน มันเป็นอิสระ พอเป็นอิสระตรงนี้มันจะเข้าใจเรื่องความหลุดพ้นได้เลยจริงๆเพราะมันอิสระจาก ทุกสิ่งแล้ว อิสระจากสังขารทั้งปวงอิสระจากทุกข์ทั้งปวง อิสระจากความเป็นความมี ทุกสิ่ง มันไม่เป็นอะไรนอกจากเป็นรู้อย่างเดียว เอาตื่นนะ <laughs> ตื่น ทีนี้ อันนี้นะเมื่อกี้ที่คุยนี่เนาะคือเป็นการ ชี้บอกแยก ให้เห็นระหว่างสิ่งถูกรู้กับรู้ แต่ที่พูดมาทั้งหมดนี้โยมรู้นะที่หลวงพ่อพูดเนี่ยก็ยังมีผู้พูดอยู่ดี ผู้พูดก็คือตัวหลวงพ่อนี่แหละกลับมารู้ตัวเองอีกทีหนึ่ง พอมารู้ตัวเองกลายเป็นตัวเองเนี่ยที่กำลังพูดก็เป็นสิ่งถูกรู้ รู้เนี่ยจึงหลุดไปหมดเลยหลุดมาจากทั้งตัวโยม นี่พูดถึงตัวเองนะ รู้เนี่ยหลุดมาทั้งจากสังขารทั้งปวงที่นั่งอยู่ข้างหน้า หลุดมาจากตรงนั้นแล้วแล้วก็พอทวนกลับมารู้ตัวเองมันก็หลุดพ้นจากความเป็นตัวเอง ก็คือไม่เป็นตัวเองแล้วไอ้ตัวเองเนี่ยก็คือสังขารนั่นเองเพราะนั้นไอ้ตัวเองก็คือตัวเนี้ย ในทุกแต่ละขณะนี่เนาะมีการเคลื่อนไหวมีความเจ็บมีความปวดมีความเมื่อยมีอารมณ์ต่างๆมากมาย แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับรู้แล้วเพราะรู้เนี่ยมันแจ่มแจ้งแล้วเรียกว่ารู้แจ้ง รู้แจ้งรู้จริง รู้จริงๆอันนี้มันไม่ใช่รู้จำแล้ว รู้จริงๆในขณะปัจจุบันที่หลวงพ่อเทียนท่านพูดอ่ะ เห็นไหมความหนักแน่นของหลวงพ่อเทียนน่ะเด็ดขาดแค่ไหนเมื่อท่านปฏิบัติมาถึงขั้นนี้แล้ว ท่านบอกรู้จริงๆรู้แจ้งรู้จริง โอ้โหท่านเพราะท่านรู้จริงๆอ่ะคือรู้จริงๆอ่ะท่านเลยก็ประกาศ ท่านบอกว่าใครจะรู้ยังไงก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลแต่หลวงพ่อเทียนคือ ท่านรู้แบบนี้ แล้วรู้แบบหลวงพ่อเทียนเนี่ยรู้ด้วยปัญญาแล้วปัญญาญาณแล้วอ่ะเกิดญาณขึ้นมาแล้ว ญาณอย่างรู้ รู้แจ้งใน รูปธรรมนามธรรม รู้ถึงขนาดว่ารูปก็คือรูปแหละ นะนามก็คือนาม มันก็เป็นทุกขังอนิจจังอนัตตาท่านใช้คำว่าท่านขึ้นคำว่าทุกขังก่อน ทุกขัง อนิจจังอนัตตาเห็นไหมท่านก็พูดเรื่องไตรลักษณ์ หลวงพ่อเทียนเนี่ยท่านรู้จริงๆเพราะท่านรู้ทำไมเพราะว่าท่านก็ฝึกมาแบบนี้แหละก็ฝึกสติเนาะรู้ตัวเองรู้กายเคลื่อนไหว รู้ใจนึกคิด เห็นไหมกายก็เป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวแต่มันไม่ใช่รู้นี่ จิตใจที่นึกคิดมันก็เป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวมันก็ไม่ใช่รู้แต่รู้เนี่ยซึ่งมันเป็นญาณไปแล้วอ่ะมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งแล้วก็เลยหลุดพ้น ท่านก็เลยประกาศห้าวหาญในธรรมนะคือ ที่สุดแห่งทุกข์ท่านบอกว่านิพพานไม่ต้องไปสนใจก็ได้แค่ไม่ทุกข์แล้วก็พอแล้ว เพราะนั้นคำว่าไม่ทุกข์ของท่านก็คือ ไม่มีท่านเป็นทุกข์ไม่มีท่านไม่มีท่าน <laughs> ไม่มีตัวหลวงพ่อเทียนเป็นทุกข์หลวงพ่อเทียนเป็นแค่ชื่อเรียกเนาะเป็นแค่ชื่อเรียกว่าหลวงพ่อเทียน แต่หลวงพ่อเทียนแท้จริง คือ ไม่เป็นอะไร เนาะ ไม่ได้เป็นทุกข์ไม่ได้เป็นสุขคือพ้นไปหมดแล้วหลวงพ่อคำเขียนเหมือนกันที่ท่านบอกว่าไม่เป็นอะไรกับอะไรนั่นนะ หมายความว่า หลวงพ่อคำเขียนที่บอกชื่อว่าหลวงพ่อคำเขียนอันนี้ก็ไม่ใช่หลวงพ่อคำเขียน หลวงพ่อคำเขียนเป็นธรรมขั้นสูงสุดคือ เป็นธรรมะที่ไม่เป็นอะไรกับอะไร ไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นสุขไม่เป็นอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น ก็เป็นอมตะไปคือไม่เปลี่ยนแปลงแล้วอันนั้นเป็นอมตะ เพราะนั้นถ้าเราให้เข้าใจแบบเข้าใจลึกๆนะ หลวงพ่อเทียนก็ดีหลวงพ่อคำเขียนก็ดีนะไม่ใช่สิ่งที่เรามองเห็นด้วยตา ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราไปจับต้องได้ แต่มันเป็นสภาพธรรมะซึ่งเหนือทุกข์เหนือสุขคือจนไม่เป็นอะไรแล้ว นั่นแหละมันเข้าถึงความเป็นอมตะอมตะธาตุอมตะธรรม ไม่ต้องเวียนเกิดเวียนตายไม่ต้องเป็นอะไรอีกแล้ว นะพวกเราที่มาปฏิบัติธรรมเนาะในฐานะที่ว่าเป็นลูกศิษย์ของ ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเทียนหลวงพ่อคำเขียนรวมถึงเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเนาะได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วน้อมนำมาปฏิบัติตาม อย่างที่โยม สวดตอนเช้าอะไรจะทำความในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็เอามาปฏิบัติตามแล้วก็จะรู้ตามจะเห็นตาม พระพุทธเจ้าพ้นทุกข์ยังไงนะผู้ปฏิบัติก็สามารถพ้นทุกข์ได้อย่างท่านเพราะ มีปัญญาเห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่าสังขารทั้งปวง ไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวง เป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เมื่อเห็นแจ้งอย่างนี้มันก็ตกผลึกถึงขั้นสุดยอดว่า เราไม่ได้เกิดมานะเราไม่มี เมื่อเราไม่มีเธอไม่มีฉันไม่มีเธอไม่มี มันก็คือที่สุดแห่งทุกข์นั่นคือเป็นนิพพาน แล้วนิพพานสามารถเข้าถึงได้ในขณะปัจจุบันที่มีปัญญาเห็นแจ่มแจ้ง ถูกต้องตามความเป็นจริงอย่างที่ว่ามานี้ นิพพานก็ปรากฏขึ้นก็คือไม่เป็นอะไรสักอย่างเดียว เช้านี้ก็แค่นี้